เสด็จสำนักอาลารดาบส เรานั้นครั้นบวชอย่างนี้แล้วแสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐฝ่ายสันติ ชนิดที่ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่า ได้เข้าไปหาอาลารดาบสผู้กาลามโคตถึงที่สำนักแล้วกล่าวว่า ท่านกาลามะ เราอยากประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้ด้วย ราชกุมารครั้นเรากล่าวดังนี้แล้วอาลารดาบสผู้กาลามโคตได้ตอบว่า อยู่เถิดท่านผู้มีอายุ ธรรมนี้เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ถ้าบุรุษเข้าใจความแล้วไม่นานเลยคงทำให้แจ้ง บรรลุได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองทั่วถึงลัทธิของอาจารย์ตน ราชกุมารเราเล่าเรียนธรรมนั้นได้ฉับไวไม่นานเลย ราชกุมารเรานั้นกล่าวได้ทั้งญาณวาทและเถรวาท ด้วยอาการมาดว่าท่องด้วยปาก และด้วยเวลาชั่วที่เจรจาตอบตลอดกาลเท่านั้น อันหนึ่งเราและศิษย์อื่นๆปฏิญญาได้ว่าเรารู้เราเห็นดังนี้ ราชกุมารความรู้สึกเกิดขึ้นแก่เราว่า อาลาระผู้กาลามโคตประกาศให้ผู้อื่นทราบว่า เราทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ ด้วยคุณสักว่าศรัทธาอย่างเดียวก็หามิได้ที่แท้อาลาระผู้กาลามโคตคงรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมนี้เป็นแน่ ราชกุมารครั้งนั้นเราเข้าไปหาอาลาระผู้กาลามโคตถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่า ท่านกาลามะ ท่านทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วประกาศได้เพียงเท่าไรหนอ ครั้นเรากล่าวอย่างนี้ อาลาระผู้กาลามโคตได้ประกาศให้รู้ถึงอากินจัญญายตนะแล้ว ราชกุมารความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา จักมีแต่ของอาราละผู้กาลามโคตผู้เดียวก็หาไม่ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเราก็มีอยู่ อย่างไรก็ตามเราจักตั้งความเพียรทำให้แจ้งธรรมที่ท่านกาลามะประกาศแล้วว่า เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ดังนี้ให้จงได้ ราชกุมารเราได้บรรลุทำให้แจ้งธรรมนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองฉับไวไม่นานเลย ราชกุมาร ครั้งนั้นเราเข้าไปหาอาลาระผู้กาลามโคตถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่า มีเท่านี้หรือที่ท่านบรรลุถึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศแก่ผู้อื่นอยู่ เท่านี้เองผู้มีอายุ ที่เราบรรลุถึง ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศแก่ผู้อื่นอยู่ ท่านกาลามะ แม้เราก็ได้บรรลุทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองถึงเพียงนั้นเหมือนกัน ราชกุมาร อาลาระผู้กาลามโคตได้กล่าวกับเราว่า ลาภของเราแล้วท่านผู้มีอายุ เราได้ดีแล้วท่านผู้มีอายุ มิเสียแรงที่ได้พบเพื่อนร่วมพรหมจรรย์เช่นกับท่าน ผู้ทำให้แจ้งธรรมที่เรารู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แม้เราก็ทำให้แจ้งธรรมที่ท่านทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองนั้นอย่างเดียวกัน เรารู้ธรรมใดท่านรู้ธรรมนั้น ท่านรู้ธรรมใดเรารู้ธรรมนั้น เราเป็นเช่นใดท่านเป็นเช่นนั้น ท่านเป็นเช่นใดเราเป็นเช่นนั้น มาเถิดท่านผู้มีอายุ เราสองคนด้วยกันจักช่วยกันปกครองคณะนี้ต่อไป ราชกุมาร อาลาระกาลามโคตผู้เป็นอาจารย์ของเราได้ตั้งเราผู้เป็นศิษย์ให้เสมอด้วยตนแล้ว ได้บูชาเราด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ราชกุมาร เมื่อเราได้เสมอด้วยอาจารย์ ได้การบูชาที่ยิ่งดังนั้น ได้เกิดความรู้สึกนี้ว่า ก็ธรรมนี้จะได้เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับสนิท เพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม เพื่อนิพพานก็หาไม่ แต่เป็นไปพร้อมเพียงเพื่อการบังเกิดในอากินจัญญายตนะภพเท่านั้นเอง ราชกุมาร ตถาคตจึงไม่พอใจเบื่อจากธรรมนั้นหลีกไปเสีย